สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่ยุทธในรายการ บี เอ็น ที A Little House รายการที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับการเรียนการสอนและการสอบ ของพี่ๆนักศึกษาปริญญาตรีและน้องๆนักเรียนปรีดีกรี มรามคำแหงส่วนภูมิภาคกันนะครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มต้นวันแรกของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ขอกล่าวต้อนรับน้องๆนักศึกษาใหม่รหัส หกเจ็ด นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกที่เราได้เริ่มเปิดทำการเรียนการสอนกัน ก่อนหน้านี้พี่ยศก็ได้จัดส่งลิงก์เข้ารับชมวิดีโอการสอนนะครับ อของท่านอาจารย์ แล้วก็ตารางบรรยาย แต่ว่าแน่นอนครับเราเข้ามาเป็นนักศึกษาใหม่ การทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการรับชมรับฟังการบรรยาย และการดู ตารางบรรยายเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างชวนสับสนพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ยศก็เลย จัดทำวิดีโอนี้เพื่อที่จะมาแนะนำนะครับ ให้เราได้เห็นภาพกว้างๆว่าโอเค ระบบการถ่ายทอดสดการบรรยาย การฟังบรรยาย พวกตารางบรรยายทั้งหลายของมหาวิทยาลัยเนี่ยอยู่ในรูปแบบไหนเป็นแบบไหนนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาแล้วก็มาเริ่มรับชมกันเลยนะครับ สำหรับการ บรรยายของมหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยนะครับ เรานักศึกษาที่อยู่ในต่างจังหวัด เช่นพวกเราเนี่ยนะครับ นักศึกษาในส่วนภูมิภาคเนี่ย จะสามารถรับชมการบรรยายผ่านทางคอมพิวเตอร์ หรือ แท็บเล็ตโทรศัพท์มือถือเนี่ย ได้อยู่ในสองรูปแบบนะครับ มีอยู่สองรูปแบบหลักๆนะครับ ซึ่งใช้งานต่างกันนะ รูปแบบที่หนึ่งก็คือการถ่ายทอดสดนะครับ รูปแบบของการถ่ายทอดสด หมายความว่าเรียนสดๆกับท่านอาจารย์ที่บรรยายอยู่ณมหาวิทยาลัยรามคำแหงที่หัวหมากก็เรียกว่าสำนักเทคโนโลยีการศึกษานะครับ ท่านอาจารย์ท่านก็จะบรรยายแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดการบรรยาย คือถ้าจะดูสดในลักษณะนี้นะครับ เราจะใช้ช่องทางรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทางตัว Cyber Classroom นะครับ Cyber Classroom นะ อันนี้คือการรับชมบรรยายสดในช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์ และมีเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ มีเสาร์อาทิตย์ด้วย แต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเรียกว่าบรรยายสรุปนะ เดี๋ยวจะว่าจะจะพูดในรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือรูปแบบของการรับฟังสดนะครับ ดูสดในขณะที่อาจารย์บรรยายก็คือมีการถ่ายทอดแล้วเราก็นั่งชมนะครับ นั่งดูนะ กับรูปแบบที่สองก็คือในกรณีที่เราไม่มีเวลาในการฟังบรรยายสดๆเนี่ยนะครับ เราก็จะใช้วิธีการรับชมย้อนหลัง อ่า อันนี้เราเรียกว่าระบบ M-Learning นะครับ M-Learning Course on Demand คนละตัวกันนะครับนะใช้ต่างกัน ถ้าชมสดใช้ Cyber Classroom ถ้ารับชมย้อนหลังไปเข้า M-Learning ซึ่งเข้าคนละลิงก์กัน คนละที่กัน คนละจุดนะครับ แล้วก็ระบบการใช้งานก็จะค่อนข้าง ก็แตกต่างกันนะ โอเค ทีนี้ในช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยนะครับ ในช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยตัวระบบที่จะใช้ได้ก็คือตัว Cyber Classroom ระบบเดียวก็คือการรับชมการถ่ายทอดสดนะในช่วงระหว่างเนี่ยนะครับพี่ยุทธคิดว่าน่าจะเป็นตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่วันที่แปดวันที่เก้าเนี่ยนะครับนะช่วงช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยเราจะดูได้ในส่วนของการถ่ายทอดสดการบรรยายเท่านั้นนะในส่วนของการรับชมย้อนหลังเนี่ย วิดีโอที่บรรยายสดจะยังไม่อัปโหลดคือจะใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ครับในการในการอัปโหลดเข้าไปสู่ระบบ M-Learning เพื่อให้เรารับชมย้อนหลังเพราะฉะนั้นในส่วนของระบบ M-Learning การรับชมย้อนหลังเนี่ย คาดว่าน่าจะเริ่มเข้าดูได้ก็คงจะเป็นหลังวันที่เก้ากรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับวันที่เก้ากรกฎาคมเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นในส่วนของวิดีโอนี้พี่ยุทธจะพูดถึงเฉพาะตัว Cyber Classroom คือการถ่ายทอดสดการดูบรรยายสดในช่วงวัน จันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ ต่อไปเราก็มาดูรายละเอียดเกี่ยวกับตัว Cyber Classroom กันนะครับอย่างที่บอกว่าในวิดีโอนี้พี่ยุทธจะพูดถึงเฉพาะในส่วนของ Cyber Classroom เท่านั้นนะครับย้ำอีกทีว่าในช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยนะครับระบบที่เราจะเข้าดูการบรรยายได้เนี่ยก็จะดูได้แต่เฉพาะการถ่ายทอดสดการบรรยายผ่านระบบ Cyber Classroom นะครับทีนี้การใช้งานระบบ Cyber Classroom เนี่ยครับอันดับแรกก็คือสามารถเข้าใช้งานได้เลยนะครับโดยไม่ต้องใช้รหัสนักศึกษาหรือไม่ต้องล็อกอินเข้าระบบนะครับเพราะว่า เข้าไปในตัวลิงก์ที่พี่ยุทธส่งให้เนี่ยเป็นลิงก์สำหรับ Cyber Classroom เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะดูได้เลยนะครับทีนี้เรามาดูหน้าตานะครับของ Cyber Classroom ก่อนหน้านี้พี่ยุทธได้ส่งลิงก์สำหรับ Cyber Classroom รวมถึง เขาเรียกว่า สักครู่นะครับจะเรียกว่าตารางบรรยายนะครับตารางบรรยายนะครับสองตารางก็คือตารางบรรยายผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับแล้วก็อีกตารางหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นตารางบรรยายสรุปนะสองตารางซึ่งสองตารางนี้นะครับจะมีความเกี่ยวข้องกับการบรรยายสดผ่านตัว Cyber Classroom นี้นะครับนะเกี่ยวข้องยังไงเดี๋ยวมาดูก่อนอันดับแรกนะครับ พี่ยุทธเนี่ยได้ส่งตัวลิงก์สำหรับเข้าดู Cyber Classroom ไปให้แล้วแต่ปรากฏว่าอาจจะมีความสับสนเล็กน้อยคือน้องๆหลายๆคนเนี่ยนะครับดูได้หน้าจอนะครับคือถ้าใช้งานผ่านคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะเป็นตัวหน้าจอลักษณะอันใหญ่นี้นะครับนะแต่ถ้าส่วนใหญ่แล้วพวกเรา ก็จะชอบนิยมนะครับสะดวกในการใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือเมื่อกดลิงก์ไปหน้าตาของตัว Cyber Classroom ที่เราเจอจะเป็นอย่างนี้นะครับน้องๆหลายคนเนี่ยพอเปิดหน้านี้ขึ้นมาแล้วก็พอเห็นส่วนภูมิภาคตรงนี้ก็เลยไปกดซ้ำที่ตัว M-Learning ตรงนี้ไม่ใช่นะครับคือ M-Learning นี่ก็คือตัวที่เมื่อสักครู่ที่คู่กันกับ Cyber Classroom นะซึ่ง M-Learning เนี่ยตอนนี้เรายังใช้ไม่ได้เพราะว่าเทอมหนึ่งยังไม่มีดูอัพเข้าไปนะครับที่จะใช้ก็คือตัวนี้เลยครับ Cyber Classroom ถ้าเราลองเลื่อนนะครับเลื่อนดูเนี่ยมันก็จะพบ เลื่อนโทรศัพท์ดูนะครับ ก็จะพบช่องการบรรยายอยู่ในลิงก์นี้เลย ไม่ต้องกดไปไหนแล้วนะครับ ใช้ตัว Cyber Classroom ตัวนี้เลยนะ ทีนี้ Cyber Classroom เนี่ยนะครับ เราก็ต้องเลือกในส่วนของเอ่อการรับชมสำหรับส่วนภูมิภาค ถ้าเห็นตัวเนี่ยครับ ตัวสีอันนี้เขาเรียกสีอะไรล่ะ สีคราม สีนะครับ สีเนี่ยนะครับ ก็กด คำว่าสำหรับส่วนภูมิภาค เพราะว่าเราเป็นนักศึกษาส่วนภูมิภาคใช่ไหมครับ ก็กดในส่วนนี้ได้เลยนะเนี่ยสำหรับส่วนภูมิภาคตรงนี้นะครับ หรือถ้าเป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็อยู่จุดนี้นะครับสำหรับส่วนภูมิภาคนะ เมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ หน้าตาของ Cyber Classroom เนี่ยนะครับ มันจะประกอบของส่วนภูมิภาคนะครับ ย้ำอีกทีนะ Cyber Classroom ในส่วนภูมิภาคเนี่ย มันจะประกอบไปด้วย แปด ห้องเรียน นะครับ แปด ห้องเรียน นะ แปด ช่องอะนะครับ ช่องถ้านับเป็นช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ แต่ว่าถ้าแทน ถ้าเราง่ายๆก็คือเราจะเห็นว่าเป็น Campus หนึ่ง เห็นไหมครับ Campus หนึ่ง Campus สอง Campus สาม Campus สี่ แล้วก็ Room หนึ่ง Room สอง Room สาม แล้วก็ Room สี่ เห็นไหมครับ ถ้าเลื่อนโทรศัพท์ดู ถ้าเลื่อนฟีดดูนะ มันก็จะเห็น แปด ช่องเนี่ยนะครับนะ ทีนี้เราก็เกิดความสงสัยแล้วครับ อ้าว แล้วเราเรียนคณะอะไร วิชาอะไร แล้วเราจะต้องเรียนช่องไหน จะต้องเข้าช่องไหน ดูช่องไหนเป็นยังไง อ่า เนี่ยครับ อันดับแรกพอเจอมาก็จะงงตรงนี้เลย ทีนี้เรามาดูว่า แปด ช่องนี้ เราจะรู้ได้ยังไงว่าวิชาที่เราลงทะเบียนไว้ เราต้องเข้าดูช่องไหน วันไหน เวลาไหน เห็นไหมครับ อ่ะ เราต้องดูจากอะไรครับ นี่ครับ สองตัว เอาตัวแรกก่อนนะครับ ตัวแรกก่อนก็คือ อันนี้เขาเรียกว่าตารางเรียนของนักศึกษาส่วนภูมิภาคนะครับ เป็นตารางบรรยาย พิยุทธส่งไปให้ ตารางเนี่ยมันจะมีสองตารางก็เรียกว่าตารางเรียน ตารางบรรยายนะครับ หลักก็คือลักษณะหน้าตาเป็นสี่ สี่ตารางแบบนี้ครับ อยู่ในลิงก์เดียวกัน กับอีกตารางหนึ่งนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ เราเรียกว่าตารางบรรยายสรุป ถ้าน้องเลื่อนขึ้นไปดูในไลน์ของบ้านนิตินะครับ จะเห็นว่าพิยุทธส่งไปให้สองตัวนะครับ ลองกดเข้าไปดู ถ้าตัวลักษณะหน้าตาแบบนี้ครับ เป็นช่อง เห็นไหมครับ วันที่หก วันที่เจ็ด วันที่สิบสาม วันที่สิบสี่ สังเกตนะครับ มันจะมีวันที่หก วันที่เจ็ด อันนี้เป็นเสาร์อาทิตย์ เป็นตารางสำหรับการบรรยายสรุปในวันเสาร์อาทิตย์ ซึ่งจะมีการถ่ายทอดผ่าน Cyber Classroom เช่นเดียวกัน นะครับ ส่วนอีกตารางหนึ่ง ตารางที่เป็นตารางหลักแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตารางที่มีการถ่ายทอดสดผ่าน Cyber Classroom ช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์ เห็นไหมครับ เหมือนตารางเรียนของเราเลยใช่ไหมครับ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับ แต่มันมีสี่ตาราง มันมีสี่ตาราง มันหมายความว่ายังไง มันจะไปเชื่อมโยงกับตัวนี้ครับ ถ้าน้องไปเปิดดูตารางเมื่อสักครู่ ถ้าเราเห็นตารางช่องสัญญาณที่หนึ่ง นะครับ ตารางที่เป็นตารางช่องสัญญาณที่หนึ่ง มันจะถ่ายทอดสดที่ช่องแคมปัสหนึ่ง นะลองกลับไปดูนะครับ ตารางหนึ่งคือตัวไหน ถ้าเปิดลิงก์เข้าไปน้องจะเห็นเนี่ยตารางมันจะมีสี่ตาราง ตารางที่หนึ่งดูดูตรงด้านบนนี้ครับว่าช่องสัญญาณหนึ่งเห็นไหมครับ ช่องสัญญาณสอง ช่องสัญญาณสาม และตารางเทปนะครับอ่ามันจะเป็นอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม และเทป หนึ่ง สอง สาม และเทป ถ้าวิชาที่อยู่ในตารางหนึ่งตรงนี้นะครับ ตารางหนึ่งตรงนี้ ถ่ายทอดผ่านแคมปัสอะไรครับ หนึ่งอ่าง่ายๆใช่ไหมครับ ถ้าช่องสัญญาณที่สองก็คือตารางสองตรงนี้นะครับ ตารางสองจะมีตรงนี้เขียนไว้นะครับว่าตารางสองเนี่ยช่องสัญญาณที่สอง ช่องสัญญาณที่สองก็ถ่ายทอดสดที่ช่องแคมปัสสอง ถูกไหมครับ ต่อไปช่องสัญญาณที่สามตรงนี้นะครับ ตารางนี้ตารางนี้สำหรับช่องสัญญาณที่สาม ตารางนี้นะครับ ดูด้านหัวด้านบนนี้นะครับเขาจะเขียนเอาไว้นะครับ มาเลยจะจะเขียนเอาไว้ว่าช่องสัญญาณที่สาม ช่องสัญญาณที่สามก็จะช่องสัญญาณที่สามก็จะถ่ายทอดสดที่ช่องแคมปัสสามนะครับ อันเนี้ยสามช่องนี้แคมปัสหนึ่ง แคมปัสสอง แคมปัสสาม ตารางช่องสัญญาณที่หนึ่ง สอง สาม นะครับ ตารางที่หนึ่ง สอง สาม อันนี้ดูผ่าน Cyber Classroom Campus หนึ่ง Campus สอง และ Campus สาม นะครับ อ้าว ทีนี้ต่อไปพอรู้จุดเชื่อมแรกแล้วว่าตารางไหนถ่ายทอดช่องไหน ต่อไปก็ต้องมาดูว่าในแต่ละวันของช่องนั้นมีวิชาอะไรบรรยายบ้างใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาไล่ดูครับใช่ไหม อันนี้จะเป็นตารางรวมหลายๆวิชา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาดูครับว่าวิชาที่เราลงทะเบียนไว้อยู่ในตารางไหน วันไหนและเวลาไหน อายกตัวอย่างเช่น เอาเป็นวิชาอะไรดี เป็นวิชา อาร์ เอ เอ็ม เห็นไหม อาร์ เอ เอ็ม เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ้าว อาร์ เอ เอ็ม หนึ่ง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  อ่ะ เอาตัวนี้เลยตัวแรกเลย อาร์ เอ เอ็ม หนึ่ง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  นะครับ ตัวนี้ส่วนใหญ่นักศึกษาปีหนึ่งจะเรียนวิชาภาษาอังกฤษ อาร์ เอ เอ็ม หนึ่ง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  อยู่ตรงนี้ แสดงว่าวิชา อาร์ เอ เอ็ม หนึ่ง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  เนี่ย บรรยายทุกวันจันทร์ ถูกไหมครับ ทุกวันจันทร์ เพราะอยู่ล็อกนี้ ตรงอื่นไม่มีแล้วครับ อาร์ เอ เอ็ม ก็จะอยู่ตรงนี้ อาร์ เอ เอ็ม หนึ่ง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  ก็จะอยู่ช่องนี้ บรรยายทุกวันจันทร์ เวลา แปดโมงถึง เก้าโมงสิบห้า ที่ช่องสัญญาณหนึ่ง แสดงว่าถ้าลงเราลงทะเบียนวิชานี้ อาร์ เอ เอ็ม หนึ่ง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  ทุกวันจันทร์ แปดโมงถึง เก้าโมงสิบห้า เราต้องไปรับชมที่แคมปัสอะไรครับ ในเมื่อถ่ายทอดช่องสัญญาณหนึ่งก็ต้องรับชมที่ถ่ายทอดช่องสัญญาณหนึ่งก็รับชมที่ช่องแคมปัสหนึ่งถูกต้องใช่ไหมครับนะที่เหลือก็ไปดูใช่ไหมครับ ก็เข้าใจแล้วทีนี้ใครลงทะเบียนวิชาไหนอยู่ในตารางไหนนะครับ ก็ไปดูตารางนั้นนะ ทีนี้โอเค ถ้ามันมีอยู่ในสามตารางนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่บางคนบางทีไม่มีอยู่ในสามตารางนี้ไม่มีอยู่ในช่องสัญญาณหนึ่ง สอง สาม แต่มาอยู่ในช่องเทปตรงนี้อ่ะตรงนี้มันหมายความว่ายังไง ช่องที่สี่เนี่ยเขาไม่เรียกว่าช่องสัญญาณที่สี่ใช่ไหมครับ แต่เขาเรียกว่าเป็นบรรยายเทคโนโลยีผ่าน วงเล็บเทปนะครับเทปคืออะไรนะครับ ช่องนี้นะครับนะเขาจะอัปโหลดวิดีโอเข้าไปในตัวระบบ M-Learning M-Learning เพราะฉะนั้นตัวช่องช่องที่สี่เนี่ยครับเดี๋ยวเราไว้ดู ถ้ามีวิชาที่เราอยู่ในช่องที่สี่เนี่ยเราจะค่อยไว้ดูในระบบ M-Learning นะครับหลังวันที่เก้านะเดี๋ยวพี่ยุทธค่อยมาว่าเรื่อง M-Learning อีกทีหนึ่งนะครับเพราะบอกแล้วว่าวิดีโอนี้จะขออนุญาตพูดถึงตัว Cyber Classroom ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นช่วงสัปดาห์นี้สัปดาห์แรกเนี่ย สัปดาห์แรกเป็นต้นไปนะใช้คำว่าสัปดาห์แรกเป็นต้นไปนะครับก็การถ่ายทอดสดผ่านระบบ Cyber Classroom ก็คือจะถ่ายทอดตามตารางที่หนึ่งนะครับตารางที่สองนี้และตารางที่สามนะครับช่องสัญญาณที่หนึ่งช่องสัญญาณที่สองช่องสัญญาณที่สามผ่าน Campus หนึ่ง Campus สองและ Campus สามอย่างนี้นะครับ Campus หนึ่ง สอง สาม ส่วนตารางเทปเนี่ยเราจะรับรับชมผ่านระบบ M-Learning นะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าค่อยว่ากันเรื่อง M-Learning อีกทีหนึ่งจะได้ไม่สับสนนะครับอ่ะนี่ก็คือในส่วนของตารางบรรยายหลักช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าถ้าเราลงทะเบียนในแต่ละวิชาก็จะบรรยายแค่แค่เวลาเดียวนะครับในหนึ่งสัปดาห์นี้ก็จะก็ก็จะบรรยายแค่เวลาเดียวใครลงทะเบียนวิชาไหนก็ไปไล่ดูในตารางนะครับพี่ยุทธส่งลิงก์ ดาวน์โหลดตารางลงมาปริ้นออกมาหรือว่าจะดูก็ได้นะครับดูตามลิงก์ก็ได้นะก็จะมีตารางลักษณะอย่างนี้ส่งไปให้แล้วนะครับตารางแบบนี้นะ ต่อไปมีตารางอีกรูปแบบหนึ่งนะครับมีตารางบรรยายอีกรูปแบบหนึ่งนะซึ่งรับชมผ่าน Cyber Classroom เช่นเดียวกันนะครับเราต้องดูผ่าน Cyber Classroom เช่นเดียวกันแต่ตารางนี้เขาเรียกว่าตารางบรรยายสรุปครับ ตารางบรรยายสรุปคือยังไงตารางบรรยายสรุปจะบรรยายในช่วงวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับวิชาละหนึ่งครั้งแต่จะบรรยายทั้งวัน ถูกไหมครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติอ่าเนี่ยวันเสาร์เนี่ยนะครับนักศึกษานิติศาสตร์ส่วนใหญ่จะเจอนะครับนี่ ตารางเนี่ยที่พี่ยกมาเนี่ยนะครับก็จะการบรรยายสรุปจะเริ่มวันเสาร์นี้วันเสาร์ที่หกนะครับวันอาทิตย์ที่เจ็ดและข้ามไปวันเสาร์ที่สิบสามอาทิตย์ที่สิบสี่เห็นไหม เรามาดูว่าวันเสาร์ที่หก วันเสาร์ที่หก มีบรรยายกี่วิชาหนึ่ง สอง สามวิชาเห็นไหมครับอ่า แอล เอ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งศูนย์หก พี โอ แอล สองสองศูนย์สาม เอ็ม จี ที สามหนึ่งศูนย์สอง ไอ้ตารางบรรยายสรุปนี้กับตารางเมื่อสักครู่ต่างกันยังไงคือจะสังเกตนะครับการบรรยายสรุปเนี่ยจะบรรยายตั้งทั้งวันเลยนะครับตั้งแต่เช้าจนกระทั่งถึงสี่โมงเย็นเลยนะครับก็คือเหมือนจะอาจารย์จะมาบรรยายสรุปเค้าโครงทั้งหมดให้เราได้ฟังซึ่งอันนี้การบรรยายแบบนี้ก็น่าสนใจนะครับนะน่าน่าน่าที่จะติดตามดูหรือจริงๆแล้วเราสามารถไปดูย้อนหลังผ่านตัว M-Learning ได้นะครับแต่ถ้าใครอยาก feeling แบบบรรยายสดอยากรับฟังสดๆก็ดูผ่านตัว Cyber Classroom วันเสาร์นี้ก็จะเริ่มดูได้นะครับนะก็จะมีบรรยายครั้งแรกวันเสาร์ที่หกนะครับนะครับและทีนี้แล้วตัวเนี้ย แอล เอ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งศูนย์หกนะเราโฟกัสที่วันที่หกก่อนนะวันเสาร์ที่หกก่อนนะ สามวิชานี้หนึ่งหนึ่งศูนย์หก สองสองศูนย์สามและสามหนึ่งศูนย์สอง รับชมผ่าน ช่องทางไหน แน่นอนดูผ่าน Cyber Classroom แต่มันจะไปถ่ายทอดสดที่ช่อง Room หนึ่งถึงสี่ อ้าวแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าวิชาไหน Room หนึ่ง วิชาไหน Room สอง วิชาไหน Room สาม ลืมลืม Room หรือยังครับ คืออะไรทวนอีกทีนะครับ กลับไปทวนอีกที Cyber Classroom เราจะมีทั้งหมด แปด ช่องสัญญาณใช่ไหมครับ มี Campus หนึ่ง Campus สอง Campus สาม และ Campus สี่ ต่อไป Room หนึ่งนะครับมาแล้ว Room สอง Room สาม และ Room สี่ ถ้า Campus เนี่ยนะครับหนึ่ง สอง สามเนี่ยใช้ในการถ่ายทอดช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมครับ แต่ถ้า Room หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ใช้ในการถ่ายทอดบรรยายสรุปในวันเสาร์อาทิตย์ถูกต้องนะครับอ่าทีนี้ก็กลับไปดูที่ตารางเสาร์อาทิตย์นะครับ Room หนึ่งถึงสี่ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เท่าที่ดูถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนเนี่ยซึ่งคลาดเคลื่อนน้อยก็คือก็แบ่งตามช่องเนี่ยครับ ถ้าช่องแรกก็คือ Room หนึ่ง ช่องที่สองก็คือ Room สอง ช่องที่สามก็ถ่ายทอดผ่าน Room สาม ช่องที่สี่ก็ถ่ายทอดผ่าน Room สี่นะครับ เหมือน แอล เอ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ย ถ้าถึงวันเสาร์ที่หก เก้าโมงปุ๊บ น้องเข้า Cyber Classroom ช่อง Room หนึ่ง เพราะมันอยู่ช่องแรกใช่ไหมครับ Room หนึ่ง อ่ะก็เปิดเข้าไปก็ standby ดูเลยครับ อาจารย์ก็บรรยายตั้งแต่เก้าโมงถึงสิบหกใช่ไหมครับ แต่ถ้าใครเรียน พี โอ แอล สองสองศูนย์สาม ก็ต้องไปเข้า Room สอง ใครเรียน เอ็ม จี ที สามหนึ่งศูนย์สอง ก็ต้องไปเข้า Room สาม ถูกต้องนะครับอ่ะต่อไปวันอาทิตย์อ่ะวันอาทิตย์นี่มีบรรยายทั้งทั้งสี่ห้องเลยนะครับนะเพราะว่าแต่ละห้องคือบรรยายวิชาเดียวแต่ทั้งวันใช่ไหมครับนะก็คือถ้าเป็นวันอาทิตย์ที่เจ็ดก็จะมี อาร์ เอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสี่สองอ่ะใครลงทะเบียนวิชานี้ก็เข้า Room หนึ่งใช่ไหมครับ เอ็ม จี ที สามสามหนึ่งศูนย์ ใครเรียนวิชานี้ก็เข้า Room สอง อันนี้เข้า Room สาม อันนี้เข้า Room สี่เห็นไหมครับนะอ่าก็จะเป็นลักษณะนี้บรรยายสรุป การบรรยายสรุปเนี่ยแต่ละวิชาจะบรรยายครั้งเดียววันเดียวแบบนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น แอล เอ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งศูนย์หก เนี่ยเทอมนี้ก็จะบรรยายสรุปแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นติดตามตรวจสอบตารางบรรยายสรุปดูให้ดีนะครับว่ามีบรรยายวันไหนเวลาไหนบ้างนะ หรือถ้าพลาดไม่ได้ฟังอะไรยังไง เดี๋ยวก็ไว้รับชมผ่านตัว M-Learning ได้นะครับ ก็ค่อยว่ากันเรื่อง M-Learning อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็คือในส่วนของตารางทั้งหมดนะครับอ่าก็พอจะให้เห็นภาพคร่าวๆนะครับว่าลักษณะของ Cyber Classroom เป็นเช่นนี้นะ ย้ำอีกทีนะครับ Cyber Classroom เมื่อกดเข้าไปในลิงก์ที่พี่ส่งให้แล้ว ไม่ต้องไปกดซ้ำที่ตัว M-Learning ตัวนี้นะครับ สามารถเลื่อนฟีดแล้วก็เข้าไปเลือกดูตาม room ต่างๆได้เลยนะครับ ส่วนจะเรียนห้องไหนเวลาไหนก็ต้องตรวจสอบจากอะไรครับ จากตารางบรรยายใช่ไหมครับ ถ้าเป็นตัวตารางบรรยายหลักแบบนี้นะครับ ตารางบรรยายจันทร์ถึงศุกร์ ก็จะมี สาม ตารางคือตารางหนึ่งนะครับ ช่องสัญญาณหนึ่ง ช่องสัญญาณสอง และช่องสัญญาณสาม ถ่ายทอดสดผ่าน Cyber Classroom ผ่าน Campus หนึ่ง Campus สอง และ Campus สาม นะครับ Campus หนึ่ง บรรยายวิชาอะไรบ้างก็จะอยู่ในนี้ วันจันทร์บรรยายอะไร วันอังคารบรรยายอะไรก็ไล่ดูนะครับ เข้าเรียนตามตาราง ส่วน การบรรยายสรุปในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ก็ถ่ายทอดสดผ่าน Cyber Classroom เช่นเดียวกัน แต่ว่าจะเป็นในส่วนของช่อง Room หนึ่งถึงสี่ นะครับ และตัวตารางบรรยายสรุปนี้พี่ยศก็ได้จัดส่งไปให้กับน้องๆนักศึกษาเรียบร้อยแล้ว ลองไปเปิดไล่ดูนะครับ โอเคครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิดีโอนี้จะทำให้น้องๆได้เห็นภาพ คร่าวๆชัดขึ้นนะครับสำหรับระบบการถ่ายทอดสดการบรรยายผ่านระบบ Cyber Classroom นะครับ ส่วนตัวรับชมบรรยายย้อนหลัง M-Learning นั้นเดี๋ยวถัดไปจากนี้สัปดาห์หน้านะครับ เราค่อยว่ากันเพราะว่าในช่วงวันที่ ห้าถึงเจ็ด นี้พี่ยุทธจะทยอยจัดส่งรหัสนักศึกษาให้กับน้องๆนักศึกษาใหม่รหัส หกเจ็ด นะครับ ตัวตัวรหัสนักศึกษาก็จะเป็นรหัสสำคัญเพราะว่าตัว Cyber ตัว M-Learning ตัวตีตัว M-Learning นะครับจะต้องทำการล็อกอินสมัครนะครับใช้งานระบบ e-service และมี username password ในการเข้าใช้งาน ซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่ากันในอีกวิดีโอหนึ่งนะครับสำหรับ วิดีโอนี้ก็ฝากเอาไว้แค่นี้ สวัสดีครับ